สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เรามาอัปเดต iOS เวอร์ชัน Beta กันต่อกับ iOS สิบห้าจุดห้า Beta สี่ ใหม่ล่าสุด ก่อนที่เดือนหน้าเราจะได้ทดสอบทดลอง iOS สิบหก กันแล้วครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้มีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง ต่างจากเดิมแค่ไหน แก้ไขปัญหาอะไรที่พบ เพื่อนๆ สามารถดูคลิปรีวิว iOS สิบห้าจุดห้า Beta สี่ ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะติดตั้ง iOS สิบห้าจุดห้า เวอร์ชัน Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนเพื่อติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบห้าจุดห้า Beta สาม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง ผลลัพธ์จะชวนให้อัปเดตต่อแค่ไหน เราไปทดสอบแล้วไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench ห้า ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบห้าจุดห้า Beta สี่ บน iPhone SE รุ่นแรก ความเร็วในส่วนของ ซี พี ยู ทั้ง Single Core และ Multi Core เพิ่มขึ้นทั้งคู่ แต่ก็เพิ่มขึ้นนิดเดียวครับ เราไปดูผลการทดสอบ จี พี ยู กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก ลดลงเล็กน้อย เราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อเลยครับ ผลลัพธ์ใน Beta สาม ดีขึ้นต่อเนื่อง Beta สี่ จะมีอะไรต่างไปหรือไม่ ไปชมกันครับสำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน โดยตั้งระดับความสว่างและระดับเสียงเท่ากัน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้ง iOS สิบห้าจุดห้า Beta สี่ บน iPhone SE รุ่นแรกปรากฏว่าใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงครับ โดยใช้ไป สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนใน Beta สอง ในขณะที่ Beta สาม ใช้ไป เก้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ไม่ได้แย่อะไรนะครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบห้าจุดห้า Beta สี่ บน iPhone SE รุ่นแรกนี้ ความเร็วโดยรวมยังทำได้ดี ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดเดียว ถ้าเพื่อนๆเป็นห่วงเรื่องแบตเตอรี่และไม่เจอบั๊กอะไรในการใช้งาน จะรอดูผลการทดสอบในเบต้าหน้าอีกทีค่อยตัดสินใจอัปเดตก็ได้ครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาทดสอบให้ทราบเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ